ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
พัด เมื่อไรทำกิฟไม่ติดอีกแล้ว คุณหมอบอกว่า หมดหวังแล้วค่ะ คุณ เมื่อไรมีลูกไม่ได้ เมื่อไรมีลูกให้คุณไม่ได้
ไม่เป็นไรนะวลัย ไม่เป็นไร เราอยู่กันสองคนก็ได้ ไม่เป็นไร
แต่ว่าอะไรอยากมีลูกนี่คะ ว่าอะไรรู้ว่า คุณก็อยากมีอะ ชาติที่แล้วว่าอะไรคงทำบาปทำกรรมเอาไว้มาก ชาตินี้ถึงไม่มีบุญพอที่จะเป็นแม่คน ว่าอะไรคงทำบาปทำกรรมเอาไว้มากเหลือเกิน
ไม่เอานะอย่าโทษตัวเองนะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะ ไอ้คนที่ทำบาปกรรมไว้ มันอาจจะเป็นผมก็ได้
ไอ้เผือก พี่เผือก พี่เผือก
ครับ โอ้โหคุณปูครับ มาสะดึกเลยนะครับเมื่อคืนก็ตีสองวันนี้ตีสามกากันเชียวนะครับเนี่ย
เงียบเบาๆสิ ก็ตื่นทั้งบ้านหรอก
โอ้ย
เดี๋ยวเข้า
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าบ้านหน่อย
ฮ่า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  ฮ่า แน่
ฮะ
เงินมาล้อก็ไหล
โอ้ย ช้าจังเลยพี่เผือก เรี่ยวแรงไปไหนหมดเนี่ย
นี่ผมพยายามนะครับคุณปุ๊ท้ายมันหนักกว่าข้างหน้าครับไม่เชื่อคุณปุ๊ลองมาเข็นดูไหมครับ
อู้หรือไม่ว่า ไปจับพวงมาลัยมา ฉันแกง
โอ้โหสวรรค์แท้ไอ้เผือก อือหือ
จับดีๆอ่ะ
ครับ โอ้ย เอ้ยโอ้ย โอ้ยพอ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 โอ้ย
เรียบร้อย ยังเคยนะพี่เผือกห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ
เอ้ารูดสิปาก
ดีมาก ฉันไม่นอนละ
โอเค
ลืมล็อกรถหรือเปล่า
จริงด้วยฮะ ลืมปิดกระจกด้วย
ปิดกระจก เดี๋ยวยุงเข้าครับ
เฮ้ย ใครเตือนวะ
ใครเจอ
ฉันเองอ่ะ
อ่ะน้อง
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ